Gold Outlook by YLG ครับ
สนับสนุนโดย YLG Group โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า และ ศูนย์ สอง หก เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สอง ศูนย์
พูดคุยกันนะคะกับคุณธิพานววัฒนทรัพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ YLG Bullion and Futures ค่ะ
สวัสดีครับคุณนิพาครับ
สวัสดีค่ะ
คุณนิพาครับ ดูเหมือนว่าสัญญาณโทรศัพท์จะมีปัญหานะครับราคาทองคำล่าสุดตอนนี้นะครับในฝั่งของ Gold Spot นะครับ หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า เหรียญวันนี้แกว่งตัวค่อนข้างแคบครับเพราะสูงสุดทำไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด เหรียญนะครับขณะที่ต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด เหรียญถ้าเกิดมองจาก
กราฟ
กราฟเนี่ยต้องบอกว่าเอาแบบว่างูปลาปลาดูแล้วเหมือนสามเหลี่ยมเหมือนกันนะคุณโสภารู้สึกไหม
หนึ่งพันหกร้อยเอายี่สิบละกัน
อ่ะ
อืมเป็นแนวต้านที่แบบผ่านยากมาก
ใช่แล้วก็ดูสิดูเป็นสามเหลี่ยมมากเลยนะคือฐานเขาเรียกว่าอะไรนะโลยกขึ้น
ค่ะ
ไฮก็เหมือนจะแคบลง ถ้าเกิดว่าทะลุตรงนี้ไปได้จะไกลหรือเปล่าเดี๋ยวไปพูดคุยกันนะครับตอนนี้สายคุณธิภาพร้อมแล้วสวัสดีครับคุณธิภาครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณโสภาวิเชียรค่ะ
กับตัวเลขเงินเฟ้อของจีนที่ออกมาน้อยกว่าที่คาดเอาไว้ดูเหมือนว่าทองคำจะไม่ได้ตอบรับกับข่าวนี้นะครับ
ค่ะ กลายเป็นว่ากระแสข่าวออกมาเป็นในลักษณะของว่าตัวเลขของจีนออกมาแล้วไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็เลยทำให้ประกอบกับช่วง
ครับ
จี ดี พี ที่ออกมาของจีนเนี่ยก็ไม่ดีด้วยเช่นกัน เลยทำให้นักลงทุนเองเริ่มมีความคาดหวังค่ะ ว่าจีนเองอาจจะมีการออกนโยบายอัดฉีดสภาพคล่องขึ้นมาหรือเปล่านะคะ เพราะว่าในช่วงนี้เองเนี่ยในแง่ของเงินเฟ้อของจีนเองก็ค่อนข้างจะอยู่ในระดับที่ต่ำด้วยเช่นกันนะคะ
ครับ
พอข่าวตัวนี้ออกมาก็เลยเป็นตัวที่น่าจะเป็นในแง่ของการหนุน ของราคาทองมากกว่า แต่โดยรวมนะคะ ถ้าเรามามองในภาพของปัจจัยทางเทคนิคเองนะคะ ที่เราคุยกันตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์แล้วว่ายังไงสัปดาห์นี้แนวโน้มเนี่ยเรามองค่อนข้างจะเป็นบวกสำหรับราคาทองคำเองนะคะ โดยที่อย่างเมื่อคืนนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตดูการย่อตัวของราคาทองคำเองก็ย่อตัวลงไปไม่ต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ ถือว่ายังรับอยู่ยังมีแรงซื้ออย่างต่อเนื่องนะคะ ดังนั้นในสัปดาห์นี้เออแล้วก็ในวันนี้นะคะเรามองว่าจุดการย่อตัวของราคาทองคำแนวรับแรกเนี่ยจะกลับขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสิบ เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ส่วนแนวต้านนะคะต้านแรกจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด เหรียญซึ่งมันเป็นต้านที่ผ่านเอ่อไม่ผ่านมาสักสองสามครั้งได้แล้วนะคะแต่เรามองว่าโอกาสในการทะลุของวันนี้น่าจะค่อนข้างมากเพราะว่าโดยรวมตั้งแต่ช่วงเช้ามา ลักษณะของราคาทองคำเองเป็นในรูปแบบของการค่อยๆซึมขึ้นนะคะดังนั้นถ้าสามารถผ่าน หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด ได้แนวต่อไปจะอยู่ที่ หนึ่งพันห ร้อยยี่สิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ปัจจัยอะไรคะที่จะทำให้โอกาสที่จะผ่าน หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด นั้นมีมากในช่วงนี้
โดยรวมอะค่ะยังมองไปในเรื่องของปัจจัยทางเทคนิคนะคะคุณโสภาเพราะว่าอย่างถ้าเรามาดูของทางฝั่งฝั่งข่าวเองก็ตามเนี่ยอย่างล่าสุดเองเมื่อวานนี้ถึงแม้ว่า
ค่ะ
เอส แอนด์ พี จะได้มีการปรับลดมุมมองเศรษฐกิจของกรีซลงเป็น negative นะคะแต่ว่าจะเห็นได้ว่าตัวค่าเงินยูโรมีการปรับลงมาเล็กน้อยแต่ตัวราคาทองคำเองก็ยังสามารถยืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญได้คือโดยรวมเริ่มมองว่าเมื่อวันวันก่อนถือว่าเป็นการ take profit ไปแล้วนะคะที่มีการย่อตัวลงไปที่ระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญดังนั้นนะตอนนี้เองเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของการปรับตัวขึ้นเพราะว่าจะเห็นได้จากเมื่อคืนนี้ที่ทางหลังจากตลาดสหรัฐเปิดในช่วงประมาณสองทุ่มเป็นต้นไปแรงปรับขึ้นของราคาทองคำยังมีมากอยู่ดังนั้นคือแรงซื้อยังมีอย่างต่อเนื่องนั้นเราก็เลยยังมองว่าน่าจะยังเป็นตัวที่สามารถหนุนทำให้ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อยู่ค่ะ
ณระดับนี้ก็ใกล้กับแนวต้านแรกมากเลยนะคะ หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด ที่มีอยู่รอถือลุ้นทำกำไรออกมาก่อนหรือว่าไม่เป็นไรดูจากปัจจัยแล้วน่าจะถือลุ้นข้ามไปได้คะ
ค่ะ มองว่าที่แนวต้านแรกเนี่ยอาจจะทยอยขายบางส่วนได้นะคะแต่ว่าแต่ว่าโดยรวมเนี่ยเรามองว่าน่าจะมีโอกาสขึ้นไปเทสใกล้ๆประมาณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญซึ่งเป็นแนวต้านที่สองยังสามารถทำได้แต่ว่าถ้าจะให้ชัวร์เนี่ยก็อาจจะ take profit บางส่วนที่ระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด เหรียญแล้วก็หลังจากขึ้นไปที่ระดับประมาณ หกร้อยยี่สิบ ก็ค่อยขายทำกำไรออกมาอีกรอบหนึ่งประมาณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญแต่ว่าจุดเข้าซื้อวันนี้เองก็ต้องอยู่ที่ระดับประมาณตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อยสิบ เหรียญลงไปค่ะ
ค่ะ
ครับผมคุณดิภาครับถ้าเกิดดูจากกราฟแล้ว ในกรอบใหญ่สักสองสามเดือนที่ผ่านมาดูเหมือนว่าจะเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันนะครับแกว่งตัวแล้วกรอบแคบลงเรื่อยๆแบบนี้ถ้าเกิดทะลุขึ้นมานี่จะเรื่องใหญ่ไหมครับจะวิ่งได้ไกลไหมครับทั้งขึ้นหรือว่าลงก็แล้วแต่
คือมองว่ามีโอกาสนะคะคุณวิชุแต่คือโดยรวมในช่วงประมาณสาม สามเดือนที่ผ่านมาเนี้ยค่ะ
ครับ
กรอบถ้าเราสังเกตเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ จนถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแต่อย่างกรอบในสัปดาห์นี้จะขยับขึ้นมาอยู่ด้านบนของของกรอบใหญ่นะคะจะอยู่ที่
ครับผม อืม ครับผม
หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จนถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ก็อาจจะต้องมาดูกันว่าในช่วงเดือนนี้เองเนี่ยค่ะราคาทองคำเองจะสามารถเบรกทะลุด้านบนได้ไหมซึ่งในสัปดาห์นี้เราอาจจะมีลุ้นกันนะคะว่าจะได้ขึ้นไปเทสใกล้ๆ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญแล้วจะดูว่าสามารถทะลุผ่านได้ไหมถ้าทะลุผ่านระดับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญและยืนได้เนี่ยเรามองว่าจุดต่อไปของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่ถ้า หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญยังไม่สามารถผ่านไปได้ก็จะมีการกลับย่อตัวลงใหม่ครั้งหนึ่งซึ่งย่อตัวลงใหม่ครั้งหนึ่งก็จะกลับเข้ามาอยู่ในกรอบใหญ่กรอบเดิมก็คือที่ระหว่าง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ จนถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ แต่ถ้าหลุด หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ แนวรับใหญ่ของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
อืมครับผม ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะณระดับแนวที่คุณธิภาให้ไว้ตอนนี้ใกล้ๆกับแนวต้านสำคัญนะคะอยู่ที่ หนึ่งพัน หกร้อยสิบแปด ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะ คุณผู้ชมที่มี position ของทองคำอยู่หรือว่าซื้อทองคำไว้อยู่นะคะทยอยทำกำไรบางส่วนก็ได้แต่ว่าอยากจะลุ้นต่อมันก็ได้เหมือนกันนะคะที่แนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ณ ระดับนี้แนวรับนั้นย่อตัวลงไปนิดนึงนะคะ หนึ่งพันหกร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อย ค่ะ แต่นัยสำคัญเนี่ยนี่ถือว่าเป็นกรอบที่เคลื่อนไหวมาตลอด สาม เดือนนัยสำคัญอยู่ตรงที่ว่าถ้าผ่าน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ไปได้ลุ้นกันที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดผ่านมาไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรก็ยังแกว่งตัวอยู่ร้อยร้อยเหรียญอยู่
ครับ
ก็ยังมีโอกาสดูจากกราฟแล้วเนี่ยระหว่างวันก็ยังมีโอกาสทำกำไรสัก เจ็ดถึงสิบ เหรียญเหมือนกัน
แต่ว่าแต่ว่ายากนะผมว่า
ขอให้ ขอให้เข้ารับให้ถูก
ใครใครจะซื้อได้ที่โลขายได้ที่ไฮล่ะถึงเวลาก็ไม่ได้ได้ขนาดนั้นนะครับช่วงนี้อาจจะลงทุนค่อนข้างยากนะคุณบอกว่าถ้าเกิดถือจะเอาเป็นกอบเป็นกำอาจจะอึดอัดนิดนึงเพราะว่าแกว่งตัวนี่มันก็แคบลงทุกวัน
ก็อาจจะต้องสั้นใช้กลยุทธ์สั้นๆสักนิดหนึ่งใช้เครื่องมือทางเทคนิคเข้ามาช่วยด้วยนะคะ
ครับผมมาติดตามอีกหนึ่งมุมมองครับ